สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ฟานไดจ์ปลอบบังโม เดินหน้าลุยต่อหลังชวดลุยบอลโลก เวอร์กิล ฟานไดจ์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของลิเวอร์พูลและกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เปิดใจเกี่ยวกับกรณีของโมฮาเหม็ด ซาลาห์แนวรุกเพื่อนร่วมสโมสร ที่พลาดไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ซาลาห์นำทีมชาติอียิปต์เอาชนะเซเนกัลมาได้ก่อนเกมแรก 1-0 ในรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลโลกโซนแอฟริกา แต่ในแมตช์ที่ 2 พวกเขากลับแพ้ให้กับทัพสิงโตเตลังกา ในช่วงเวลา 90 นาทีด้วยสกอร์ 1-0 เช่นเดียวกัน ทำให้รวมผล 2 แมตช์เสมอกัน 1-1 จำเป็นต้องต่อเวลาพิเศษ 30 นาทีออกไป แต่ก็ไม่มีทีมไหนสามารถทำประตูกันได้เพิ่ม สุดท้ายต้องดวลจุดโทษเป็นการตัดสิน และก็เป็นทีมชาติเซเนกัลที่สังหารจุดโทษ ได้แน่นอนกว่า เอาชนะทีมชาติอียิปต์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่งผลให้ทัพเดอะมัมมี่ต้องพลาดโควต้าไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ ฟานไดจ์เปิดใจกรณีที่ซาลาห์ซึ่งเป็นคนแรกที่สังหารจุดโทษพลาด ที่ไม่ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายว่า ผมรู้สึกเสียใจกับโมและทีมชาติอียิปต์ แต่ฟุตบอลบางครั้งก็เป็นแบบนี้แหละ ผมมั่นใจว่าเขาจะเปลี่ยนความผิดหวังให้กลายเป็นความสำเร็จในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ได้ แน่นอนเราเองก็ผิดหวังที่เห็นเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้ แต่ผมเองก็แน่ใจว่าเขาจะกลับมาได้ในที่สุด และเขาจะเปลี่ยนความผิดหวังให้กลับมากลายเป็นความสำเร็จในการแข่งขันที่เหลือของฤดูกาลนี้ เพราะทีมของเรายังมีทุกอย่างให้ลุ้นความสำเร็จ ในต่อจากนี้ ดังนั้นยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องทำต่อจากนี้แน่ และสำหรับซาดิโอมาเน่ผมเองก็ขออวยพรให้เขาโชคดี และถ้าหากเขา อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเรา ผมก็ขอให้เขาโชคดีด้วยเช่นกัน ปราการหลังเลือดดัตช์กล่าวทิ้งท้าย แดนมัมมี่ช็อก ซาร่าเตรียมหันหลังให้ทีมชาติ งานนี้ทำเอาสาวกลูกหนังของแดนมัมมี่ ต้องเศร้ากันเป็นแถวเมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์หัวหอกทีมชาติอียิปต์และสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนจะส่งสัญญาณบ่งบอกล่วงหน้าว่าเขาอาจจะอำลาทีมชาติ หลังพลาดโอกาสพาทีมไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ พลพรรคทัพแดนมัมมี่เพิ่งอกหักพลาดโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์หลังพลาดท่าปราชัยให้กับ ทีมชาติเซเนกัลคู่ปรับเก่าที่สร้างความผิดหวังให้กับพวกเขาในรอบชิงชนะเลิศของศึก แอฟริกันเนชั่นคัพเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมดังกล่าวก็มีคลิปวิดีโอที่กัปตันทีมอย่างซาร่ากล่าวกับเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวโดยมีนักเตะ หลายคนรับทราบถึงนัยยะ การอำลาว่าทีมว่า ผมบอกกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนก่อนที่จะลงแข่งในนัดที่2ว่าผมภูมิใจที่ได้เล่นกับ พวกเขาและพวกเขาก็คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุด ที่ผมเคยลงเล่นด้วยเช่นกันซาร่ากล่าว แม้ผมจะได้เล่นกับนักเตะในยุคก่อนหน้านี้มาบ้างตั้งแต่วาเอลโกมาโมฮัมเหม็ด อาบูทรีกา รวมจนถึงอับดุลลาอัลซาอิดและนักเตะในยุคของเขาแต่ผมก็แฮปปี้ กับยุคปัจจุบันนี้ ผมภูมิใจที่ได้เล่นร่วมกับพวกคุณและมันถือเป็นเกียรติ สำหรับผม สิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถมีใครก้าวก่ายพวกเราได้เพราะมันเป็นการตัดสินใจด้วยจุดโทษอีกครั้ง ผมไม่มีอะไรต้องพูดมากนักแต่มันเป็นเกียรติจริงๆที่ได้ร่วมเล่นกับพวกคุณทุกคนไม่ว่าผมจะอยู่ในนามทีมชาติต่อไปหรือไม่ก็ตาม ฟาวเลอร์ยกขุมกำลังหงส์ชุดนี้เจ๋งสุดในประวัติศาสตร์สโมสร ร็อบบี้ ฟาวเลอร์กองหน้าขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมคนปัจจุบันว่าปลุกปั้นหงส์แดงให้เพียบพร้อมทั้งสไตล์การเล่นและคุณภาพพร้อมสถาปนาขึ้นมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่แนวหน้าของยุโรปแถมยังสู้ฮกขุมกำลังชุดปัจจุบันแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลยก็ว่าได้ The Red Machine ภายใต้การนำทีมของเจเกนคล็อปยังอยู่ในเส้นทางการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการกวาด4แชมป์มาครองได้ในฤดูกาลเดียวหลังจากที่ผงาด คว้าถ้วยใบแรก มาครองได้แล้วในรายการคาราบาวครับเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รู้อะไรไหมผมพูดในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลสิ่งที่เราเห็นจากทีมชุดนี้สิ่งที่พวกเขาทำร่วมกันมาคุณสามารถพูดได้ว่านี่คือหนึ่งในขุมกำลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างยากที่จะปฏิเสธ The God ได้กล่าวกับเลเอ็กเพรส พวกเขาคู่ควรกับการได้แชมป์ในหลายรายการพวกเขามีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ลีกในปีนี้ด้วย พวกเขามีความเป็นไปได้ที่จะกวาดทุกแชมป์หรือคว้า3แชมป์ก็ยังไหว พวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆ ในฐานะคนที่เคยเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูล ผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเอาตัวรอดจากเกมยากๆ มาได้ด้วยชัยชนะ นั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอ นั่นคือสิ่งที่เหล่านักเตะและแฟนๆต้องการ ไม่มีใครที่ลิเวอร์พูลปริปากบ่นเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่น การเหลือโปรแกรมเตะที่มาก นั่นก็หมายถึงว่า เรากำลังเป็นสโมสรที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกัน หงส์เรือแอบยิ้ม พรีเมียร์จ่อเปลี่ยนกฎใหม่ในซีซั่นหน้า พรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะเปลี่ยนกฎ ให้ทุกทีมสามารถเปลี่ยนตัวนักเตะสำรองได้ 5 คน ตั้งแต่ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ตามรายงานจาก The Times สื่อเมืองผู้ดี เมื่อวันพุธที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา ในฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกเปลี่ยนตัวได้เพียงแค่ 3 คน ยกเว้น จะมีโควต้าพิเศษเพิ่มขึ้น ในกรณีที่นักเตะได้รับบาดเจ็บกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะเท่านั้น ต่างจากลีกยุโรปชั้นนำที่อื่นๆ หลายแห่งที่สามารถเปลี่ยนตัวได้ 5 คนแล้ว โดยก่อนหน้านี้ในช่วงที่โควิด -19 ระบาดเมื่อช่วงปี 2020 และกลับมาแข่งขันกันใหม่ได้นั้นพรีเมียร์ลีกยอมให้แต่ละทีมเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ 5 คนต่อเกม เพื่อช่วยเซฟร่างกายนักเตะ ในช่วงที่มีโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ยิบ ก่อนจะกลับมาเปลี่ยนตัว 3 คนอีกครั้งตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามคาดว่าในการประชุมผู้ถือหุ้นสโมสรพรีเมียร์ลีกที่กรุงลอนดอนวันที่ 31 มีนาคมนี้จะโหวตให้เปลี่ยนตัวสำรองได้ 5 คนตั้งแต่ซีซั่นหน้า หลังก่อนหน้านี้เคยมีถึง 10 ทีมที่ไม่เห็นด้วย แต่ตอนนี้ก็มีบางทีมเริ่มกลับลำบ้างแล้ว คาดการณ์กันว่าหากการเห็นชอบให้เปลี่ยนนักเตะ 5 คนต่อเกมผ่านเรียบร้อย ก็จะทำให้กุนซือหลายรายอย่างเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลและเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็รู้สึกพึงพอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่ทั้งคู่เคยออกมาพูดสนับสนุนถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะเชื่อกันว่าจะเป็นการลดอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมได้อีกด้วย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสาร ของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ และเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Antiseptic.